การงัดข้อกันของบิ๊กตำรวจในวงการสีกากียังคงระอุลุกเป็นไฟทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเมื่อวานนี้มีความพยายามจะไปขอหมายจับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและลูกน้องในคดีการพัวพันเว็บพนัน BNK นะครับผู้ชมครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นข่าวที่โอ้โหหลายคนงงเฮ้ยนะครับตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าจะออกหมายจับนะครับจนกระทั่งมาถึงการออกหมายเรียกบิ๊กตำรวจระดับนายพลก็คือทราบต่อมาคือบิ๊กโจ๊กนี่แหละครับเป็นที่มาที่ไปของการแถลงข่าวของทนายความว่ายืนยันว่าไม่มีการขอหมายเรียกหมายจับใดทั้งสิ้นจากศาลเพราะคดีเกี่ยวกับเว็บพนันของบิ๊กโจ๊กเนี่ยอยู่ในมือปปช.แล้วการเคลื่อนไหวเช่นนี้ในช่วงที่ใกล้จะมีการแต่งตั้งผบตร.บิ๊กโจ๊กเป็นแคนดิเดตลำดับที่1เนี่ยต้องการจะดิสเครดิตนะครับทนายความแถลงแบบนี้เลยนะครับ ปรากฏว่ามันมีการเปิดเผยรายชื่อนายตำรวจออกมาครับที่โดนออกหมายจับ3นายออกหมายเรียก1นายรวมไปถึงมีพลเรือนด้วยนะครับข้อกล่าวหาเนี่ยร้ายแรงมากคือสมคบกันฟอกเงินเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับทางด้านพลตำรวจตรีธินกรรังมาศครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยไปยื่นคำร้องต่อศาล ขอให้ออกหมายจับนายตำรวจระดับสูง ความผิดคือสมคบกันฟอกเงินแล้วก็เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินนะครับก็ปรากฏว่ามันมีเขาอ้างว่ามีเส้นทางการเงินนะครับจากการสืบสวนสอบสวนนะครับจากคดีที่สน.เตาปูนนะครับเคยขออนุมัติหมายจับคดีเว็บพนัน ของศาลอาญาไว้นะครับจับกุมผู้ต้องหาได้บางส่วนแล้วนะครับขยายผลมาทราบว่าคือเว็บ BNKMaster และนำมาซึ่งการขอหมายจับเมื่อวานนี้ ตามรายงานข่าวระบุนะครับว่าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีเว็บพนันภาคใต้ในพื้นที่สน.เตาปูนขออนุมัติศาลอาญาให้ออกหมายเรียกตอนแรกขอหมายจับศาลไม่ออกให้ขอเป็นหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.ครับและนายตำรวจที่รองลงมานะครับเป็นหมายจับตำรวจ3นายและพลเรือนอีก1รายครับคนแรกคือพันตำรวจเอกกิติชัยสังขถาวรครับตำแหน่งคือรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา สมคบฟอกเงินเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงิน ต่อมา10ตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแววนี่นะครับโดนเหมือนกันแต่เมื่อคืนนี้ชิงเข้ามอบตัวแล้วครับ10ตำรวจเอกณัฐนันท์ชูจักรครับชิงเข้ามอบตัวเมื่อคืนเหมือนกันต่อมาคนที่เป็นพลเรือนคือนายณภัสกรหรือฉายาคืออู๊ดหาดใหญ่โดนเรื่องสมคบฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินครับคุณผู้ชมนี่เป็นรายชื่อที่โดนนะครับทั้งออกหมายเรียกก็คือบิ๊กโจ๊กและออกหมายจับ ขณะที่ทนายความเมื่อวานนี้แถลงข่าวยืนยันว่าการกระทำที่เกิดขึ้นนี้ คือการดิสเครดิตตัวของบิ๊กโจ๊ก นะครับยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่ามีส่วนพัวพันกับเว็บพนันอะไรต่างๆแต่อย่างใด แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นเพื่อจะสกัดตัวของบิ๊กโจ๊กไม่ให้ขึ้นสู่ตำแหน่งผบตร.แล้วก็เขี่ยให้พ้นทางกลายเป็นแคนดิเดต นี่โอ้โหคุณผู้ชมทนายความว่าอย่างนี้เลยนะครับส่วนคดีนี้เนี่ยเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยอยู่ในมือปปช.แล้วก็เชื่อมโยงกันไปหลายฝ่ายมากครับ